108 อาชีพวิทยาลัยมหิดล วันนี้เราก็จะพามารู้จักกับศิษย์เก่าอีกหนึ่งท่านนะครับ แต่ท่านเนี้ยมาดีๆไม่ได้ครับ ต้องตีลังกามา ว่าแล้วครับให้รู้จักครับ แนะนำตัวแต่แน่
ค่ะ อาจารย์ต้นนะคะ
ครับใครเอ่ย
โอเคก็แนะนำตัวก่อนเนาะชื่อขมิ้นนะคะ
ครับผม ได้ครับ ครับ
อัญญาวรินทร์ สุภธีรเลิศนะคะ ก็รหัส 56 เนาะปัจจุบันก็เป็น Personal Trainer ด้วยเนาะแล้วก็สอนยิมนาสติกลีลาเด็กเล็กด้วยแบบเพื่อพัฒนาในด้านอื่นๆ ไปต่อยอดด้านอื่นๆเนาะแล้วก็เป็นอดีตนักกีฬายิมนาสติกทีมชาติไทยนะคะ แล้วก็เป็นศิษย์เก่าวิทยาลัยมหิดลค่ะ
อืม ทำไมถึงมาเลือกเรียนวิทยาลัยมหิดลครับอืม
ขมิ้นเนาะเล่นยิมนาสติกมาตั้งแต่แบบ7ขวบอะไรเงี้ยแข่งอะไรเงี้ยที่แบบถ้าเกิดว่าเราได้รู้จริงๆในด้านเนี้ยเราสามารถเอาไปแบบ adapt หรือว่าต่อยอดกับแบบอ่ะหนึ่งต่อยอดกับตัวเองตอนที่เราเล่นยังเล่นกีฬาอยู่
อืม ครับ ครับ
แบบเราสามารถรู้วิธีการแบบฮิลตัวเองใช่ไหม recovery หรือโภชนาการอาหารจิตวิทยาอะไรเงี้ยค่ะซึ่งมหิดลกีฬาเนาะมันก็มีครอบคลุม
อืม อืม
ทั้งแบบค่อนข้างครบเลยอ่ะ
อืม
ที่เราสามารถเอาไปใช้กับตัวเองได้แล้วก็อันที่สองมองการไกลถ้าเกิดพอเราเลิกเล่นแล้วใช่ไหมเราก็สามารถเอาสิ่งที่เราได้ศึกษาได้รู้ได้แหละจากที่เราเรียนเนาะก็ไปแบ่งปันเนาะให้กับเด็กๆหรือลูกศิษย์ได้เรียนในด้านกีฬาแล้วก็มุมมองหนึ่งคือวิกีฬาเราสามารถมองได้กว้างๆว่ามันทั้งเพื่อความเป็นเลิศก็ได้หรือว่าเพื่อสุขภาพหรือด้านอื่นๆก็ได้อีก
อืม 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 ตัวสภาพอืม แล้วคราวนี้ตอนช่วงที่เรียนเป็นยังไงบ้างเรียนนะเพราะว่าขมิ้นเล่นกีฬาด้วยใช่ไหมเรียนด้วยนะมีการจัดวางจัดสรรเรื่องของเวลายังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่ามันแบบเรียนทีมชาติมันซ้อมหนักอะไรเงี้ยก็ต้องบอกก่อนว่าเราเรียนจบเกียรตินิยมอันดับ2อ๋อ
อ่า อืม อืม
เท่ากับว่าไม่ได้บอกว่าเราเก่งใช่ไม่ได้บอกว่าหนูเก่งแต่ว่าหนูแค่รู้สึกว่าเราได้สามารถรับผิดชอบหน้าที่ในสิ่งที่เราทำอ่ะเช่นเราเรียนเราเรียนเต็มที่ใช่ไหมเราฝึกซ้อมมันก็ฝึกซ้อมเต็มที่แล้วก็แบ่งเวลาจัดเวลาให้เป็นอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าเราไม่ได้ละทิ้งการเรียนอ่ะเพราะหลายๆคนชอบคิดว่าการเป็นนักกีฬาจะแบบไม่ได้ฉลาดหรือไม่รับผิดชอบอะไรเงี้ยค่ะซึ่งอาจอยากให้มองกลับกันว่าเอ้ยมันสามารถเป็นเลิศได้ทั้งสองอย่างที่เราได้ทำอย่างตั้งใจจริงๆหรือโฟกัสในสิ่งที่เราทำจริงๆอะไรเงี้ยเนาะ
แม่ <chuckles> เออ อืม อ่าฮะ อืม อืม อืมหลังจากนั้น ทำงาน มีวิธีการวางแผนเรื่องการทำงานยังไงอืม
ทำงาน ก็ถ้าถามว่าแบบบางทีเราเรื่องของถ้าพูดถึงแบบเราเริ่มเพิ่งเรียนจบใหม่แล้วกันเนาะเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะได้ทำงานอะไรทำงานสายไหน
อืม
อะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างตัวเองก็โชคดีที่แบบเราได้สร้างเรื่องของยิมนาสติกมาเบื้องต้นว่าแบบพอเราเรียนจบเรียนจบยังไม่ทันรับปริญญาก็มีแบบคุณครูเขาก็แบบ มันเราก็สร้างโปรไฟล์ตัวเองดีตั้งแต่เรียนด้วยแหละอาจารย์เนาะมันสร้างโปรไฟล์ดีมีเป็นทีมชาติอะไรเงี้ยเขาก็รับเราเข้าแบบไป
อืม อืม
ฝึกสอน แล้วก็ทำงานเลยอะไรเงี้ยจนรับปริญญาอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอต่อมาก็เป็นช่วงจุดเปลี่ยนจังหวะหนึ่งละกันเรื่องของ
ครับ
โอกาสละกันเนาะอยากจะบอกว่าบางทีเราไม่รู้แล้วอะไรจะเข้ามาในชีวิต อาจจะเป็นเรื่องของโอกาสที่แบบคนแปลกหน้าหรือเขาก็แบบมาถามดูว่าเราอยากจะลองทำงานสายนี้ไหมอะไรเงี้ยก็คือเรื่องของ
อืม อืม
Personal Trainer ซึ่งเราก็ไม่ได้รู้หรอกว่าเราจะทำได้ไม่ได้เพราะเราก็อยู่กับยิมนาสติกมาแบบเป็น13ปี10กว่าปีอะ
อืม อืม
เราก็คิดว่าเราอาจจะทำสายนี้ไปเลยจนตลอดชีวิตแต่พอเรามีโอกาสใหม่ๆใช่ไหมคะที่เราแบบได้ลองแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรเงี้ยเราก็ตอบรับกับสิ่งที่แบบโอกาสได้เข้ามาแล้ว
ครับ อันนี้อยากให้ ขมิ้นลองพูดถึงเนี่ยพอเราเรียนเรื่องของวิกีฬาใช่ไหมครับหรือว่าการออกกำลังกายพวกเนี้ยเราได้เอาไปใช้อะไรกับตัวเองกับคนรอบข้างหรือว่าสังคมประเทศชาติโอ้โหขมิ้นนี่น่าใช้ครบหมดเลยนะครับนะมีเอาไปใช้ยังไงบ้างครับ
อืม เรื่องสุขภาพเนาะเป็นสำคัญและทำให้เราสามารถดูแลตัวเองได้ยกตัวอย่างเช่นดูอะไรอะรู้วิธีการออกกำลังกายใช่ไหมดูแลเบื้องต้นพ่อแม่
ครับ
หรือคนที่เรารักอะไรเงี้ยค่ะได้แล้วก็
อืม
ต่อมาก็เรื่องของการงานที่เราทำอย่างเช่นแบบเราทำสายนี้เราก็สามารถแบ่งปันกับคนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นแค่เราหรือเราไปเจอใครก็ตามที่เราอยากจะช่วยเหลือเขาอะเราก็สามารถมีความรู้จริงๆเนาะที่เราแบบไปบอกเขาได้อะไรอย่างเงี้ยนักกีฬาเราก็
อืม
มีเขาเรียกว่าอะไรคะด้วยวิกีฬาเนาะมันก็มีเรื่องของแบบ performance เรื่องของแบบเขาเรียกพื้นฐาน
อืม
fundamental ต่างๆของการที่แบบเรียนว่าการที่ทำให้นักกีฬาเป็นเลิศอ่ะ
อ่า
มันมี structure มันมีโครงสร้างยังไงอย่างถูกต้องอ่ะคือเราสามารถเอาสิ่งที่เรารู้ไปวิเคราะห์อ่ะ
อ่า อ่า อืม
ให้มันเห็นภาพได้แล้วเราก็แบบไปบอกไปสอนเด็กอะไรเงี้ย
อันนี้อยากจะให้ ขมิ้นลองทิ้งท้ายนิดนึงครับว่าเผื่อมีน้องๆใครที่สนใจอยากเรียนหรือว่าคนที่สนใจเรื่องวิกีฬาเนี่ยนะอยากให้ขมิ้นทิ้งท้ายนิดนึงครับ
ค่ะ หลังจากที่เราได้ศึกษาจริงๆแล้วอะเราเห็นว่าวิชาการกีฬามันเป็นการป้องกัน ก่อนที่จะเกิดต่างๆเช่นเกิดการบาดเจ็บ หรือเสริมสร้างให้ร่างกายเราแข็งแรง ก่อนที่มันจะเกิดเหตุการณ์ต่างๆในอนาคตเช่นโรคร้ายแรงต่างๆคือเราจะรู้วิธีการป้องกันทำให้คิดว่าวิชาการกีฬาที่หลายๆคนจะได้เข้ามาเรียนเนาะสามารถตอบโจทย์กับชีวิตของทุกๆคนได้จริงๆไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพด้านการออกกำลังกายด้านการไปทำต่อยอดได้อื่นๆ
อืม อืม ครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับครับสวัสดีครับขมิ้นครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<chuckles> ได้เลยค่ะ ขอบ